น้องจ้าแถวบ้านมีเด็กปะ เออ เหมือนเธอกินปีโป้ปะฉันได้ปีโป้มาสามร้อย อายแชโดว์หรอยังเลยเข้าใกล้ๆนี้แหละทุกคน ใกล้ๆละ
ไม่ทำอะไร
เออ
นี่ของเปียกหมด เปียกหมดของน้อง
แกงส้มเสร็จยังนะ
เอาไปเรียนน้ำ
ตักได้ไปเพื่อน
ฉีดใส่หลังได้ฉีดใส่หลังได้แต่อย่าโดนหน้านะ
แต่พวกกล่องๆมันก็หยิบมานี่ก่อนก็ได้ค่ะเดี๋ยวเราเรารอเราเก็บเก็บ
โอ้ โอ้โห
เดี๋ยววางไว้ก่อนเดี๋ยวเพิ่งไปเก็บเลยขอเห็นว่าถุงไหนเป็นถุงไหน เดี๋ยวข้างในก็ให้เอาออกมาหน่อย
พ่อจะทำอะไร อ่ะขอน้ำหน่อยแป๊บนึงเดี๋ยวพ่อทำอะไรให้ดู ดูนะ มันจะลื่นนิดนึงนะต้องระวังเออไม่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 ลงไม่ลง ฟองหมดแล้ว ฟองหมดแล้วนี่นี่นี่มันอยู่ในนี้แล้วพ่อเทใส่ในนี้แล้ว เอาช่วยกันตีน้ำตีน้ำให้ฟองมัน ตีน้ำตีน้ำเออ เออตีฟองตีฟอง ตีฟองตีฟอง นี่ไงฟองเยอะเลย
เดี๋ยวเดี๋ยวทุกคนรีบกินข้าวกันนะพี่น้อยวันนี้พี่
ฟองเยอะเลย
มีเวลาจัดบ้านสามชั่วโมง
โอ้
เจโซเร็วๆ ไหนฟอง ไหนฟองคะ ไหนโชว์ฟองสิ ใครทำให้หนู
ไม่ได้โชว์
ใครทำฟองให้หนู
เออเดี๋ยวจะเปลี่ยนเปลี่ยนเปลี่ยนที่ เดี๋ยวกลับสลับกลับมาไหม
ถูตัวไหม
สลับกลับด้านมาไหม
เอาถูตัวทำไง
ได้ได้
อาบน้ำถูสบู่ทำไง
คือเดี๋ยวมันก็จะเปียกนะสิ ก็ไอโตนั้นมันกินตรงนี้ก็เออยังไงวะ
ที่ระวังแสบตานะครับ
เดี๋ยวช่วยเอาเก็บเลย
จะยังไง
ไม่รู้อ่ะ
อ้าวไม่ต้องสลับหรอ
อ๋อเออ
ตรงนี้แหละโชว์ตรงนี้
ไม่เป็นไรหรอกตรงนี้ดีกว่า
อ๋ออยู่
อ่ะ
เอา
เอาแค่นี้ไปก่อนวันนี้จะจัดบ้าน
ฟองเยอะเลย
แต่ก็เลื่อนเด็กเพราะมันก็จะย้อน
ไหนไหน เหรอ พี่ด้วยไหม
นี่หรอ
<laughs> แล้วก็เลื่อนเด็ก
เลื่อนเด็กไม่ได้
เออ เดี๋ยวเลื่อนมุมกล้อง
คิดก่อน
ได้แค่นั้นแหละไปแป๊บเดียว เราไปจัดของหน้าบ้านต่อ ได้เหรอ
ตรงนี้นะ
อืม พอไม่ได้สามารถเลื่อนเด็กได้แล้ว
มีน้ำไง
เอากาแฟอยู่ตรงนี้ดิ ขยับให้มีนิดนึง
จะล้างมือเปล่า
มา ล้างฉีกปลาหน่อยได้ปะ
ปลาสลิด
ของอย่างเยอะ
ปลาสลิด เอฟ ซี ป่ะเนี่ย
อืม
เดี๋ยวฉีกให้
มีฟองด้วยเหรอโต
โชว์แม่สิโชว์แม่สิ
ว้าว
มันไม่มีอะไร มันไม่มีอะไรคะ
เดี๋ยวเราจะเอาของที่ แต่ต้องเก็บของหน่อย มันเยอะมากเลย
ติดต่อเช่าบ้านไหม
อะ
ติดต่อเช่าบ้านเลยไหม ต้องดูว่าสัญญาเท่าไหร่เนาะ
อืม หรือเมย์คิดว่าเราจะไปทำงานที่ทองหล่อดีอะ
โอ้ยลำบากกว่านี้ ต้องเดินทางไง อันนี้ทำที่บ้านนะดีสุดละ
อืม
ไปทองหล่อ คือมันถ้าไม่มีลูกเราไปได้
อืม
แต่มันต้องใช้ลูกไง
อืม
หรือยังไงก็ได้นะ
เราจัดทองหล่อเป็นทีมงานซึ่ง เริ่มเร็วขึ้น
ทำเป็นสตูได้อยู่แล้วล่ะที่นู่น
ได้ รับแขกได้ด้วย ที่นี่เลี้ยงลูก คนเล็ก อ่า
อ๋อโซที่อยากกินข้าว
เราได้กินมันไม่ยอม
ขี้โม้จริงๆโซซี่ โคตรขี้โม้เลย
น้ำไม่อยู่ข้างหลังมั้ง